โอ้โหเชฟป้อม
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วครับ
ดูพี่เต็มปากนะ
โอ้โหขายได้เปรตได้เต่าเนอะ
โมงไอเป้เหรอ
โมยเปรตครับ มาดึงมา
นั่นนะ
โอ้โห
2 กิโลคุณป้า
โอ้โห ปอมปนเลยปนเนอะ โอ้โห ใหญ่เต้เนอะ
ช่างไหน
เดี๋ยวเขามาเจือ
โอ้ย
เอาใจดีนึ่งบอก เละ
เอาเว้ย้
โอ ยขาวน้อย
เอาละครับอยู่พี่อาร์ตพี่อาร์ตก็แตกครับ
แตกสอง
แตกสองครับ
แตกสามแตกสามแตกสอง
นี่เอาได้พี่ก้อยเนาะ
ก้อยก้อยก้อย นี่กับหมอ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทีมงานเรามาจอมปลาเล่นๆชิงหลิว
เล่นกี่เป๊ะเลย
เล่นๆกินแต่แตกไปแล้วครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับวันหยุด พักผ่อนกันเนาะ
เออติดเงินมัน
ไปได้ห้องใช่ป้อม
ธรรมดาครับ
ธรรมดาครับ
ผมที่ติดปาก
เอ๊ะช่างป้อมนี่
ไอ้เป่าวักกันเนี่ย
โอ้ยมันสองขอหนึ่งเกี่ยวปากเขาหนึ่งเกี่ยวหัว
เออมาออนแล้วว่ะ
เอาแหละคุณแปลงไว้จับพอดี หัวมุกเหรอ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
พี่แต่ป้อมมันปะเป๊ะเอ้าแป๊ะป้อม โอ้โหแตกสองแล้วครับ
แปลงเกี่ยวหัวก็เกี่ยว
ได้ไซส์อยู่ได้ไซส์อยู่ นี่ช่างเกมอยู่กับทีมงานครับ จอมปลา ในสวนครับ เดี๋ยวเราเบิร์ดเราจะมีเมนูครับ นึ่งเนาะเชฟป้อมเนาะ แกงปลานี่เราดูกันบ่อยแล้วครับ ชิงหลิวหน้าตั้ง แบบบ้านๆครับ โอ้โหพี่อาร์ตของเราเตาแตกแล้วครับผม โอ้โห โลได้เหรอพี่
ป้อๆกันนะ ของช่างป้อม
โอ้ยื้อกันอยู่ครับ เราไม่มีสาย safety ครับเราต้องรอ แรงมันหมดก่อน โอ้ย
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห มาแล้วครับเจ๊ป้อมเฮา ชิงหลิวแบบบ้านๆนะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่อนน้อยอ่อนน้อยอ่อนน้อย
โอ้โหโอ้โห ไปเอาไปกินกับช่างเกมนะครับ สวิงเลยบอ
ครับสวิงครับ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตตักได้ไหม
ได้
หรือให้ผมตัก
ผมตักให้พี่ตักให้
แต่เย็นเย็นแห้งมันนี่อยู่
โอเคโอเคโอเค
ดู action เชฟป้อมครับโอ้โห
มาเลยมาเลยมา
เรียบร้อยครับ โอ้ย เดี๋ยวแมลงนี่เราจะมีเมนูมาฝากนะครับ ฝากติดตามช่างเกมด้วยนะครับ โหใหญ่แต่หนึ่ง พี่โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย
อันนี้เขาตกครับเราโชว์
เราโชว์ ปลาเพื่อน
ให้เกมให้เกม
มาแล้วครับ เจ็บป้อมเมา โอ้นี่ใหญ่แต้เนอะ ใหญ่แต้เหมาะใหญ่แต้นะ ใจเย็นใจเย็นเล่นมันก่อน เฮามี safety ได้ เจ้าฟังบอก
โอ้ลุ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น2 โลได้เหรอนี่ เดี๋ยวสวิงไปไหนวะ
แหงดีเว้ยตัวเนี้ย ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียว โอ้นี่มันโคตรป่านินกันเนี่ยเดี๋ยวป๊อป โอ้ โห เจ้ามันมีโอ้ตีน้อยเดียวนะ เกือบหลุดนะ
ขอมันคมขอมันคม
โอ้ย เป็นเขาดีจริงๆครับอยู่กับเชฟป้อมกับพี่อาร์ตพี่อาร์ตอยู่ฝั่งนู้นครับ โอ้โหใหญ่เต้นะครับ
นิดหน่อยเดียวนะ
ข้อมือเฮาเนี่ยเตอะ โอ้อันนี้ถ้าไปแข่งนี่มาได้เนี่ยฟาว มาเต็มปาก ออกเลย
ช่างมา
เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกันนะครับ อาจจะนึ่งครับแมลงนี้ นึ่งป่า ใส่โอ้ย
เหลือแหละติมกันจ้อย
อะไรปล่อยป่าน้อยห้องเอา พร้อมปล่อยป่าน้อยออกวะ เอาใหญ่ๆใส่ก่อน โอ้ถ่ายภาพนิ่งครับถ่ายภาพนิ่งครับ ถ่ายภาพนิ่งครับ สองมือสองมือ
หืม
ใหญ่เตะ แผ่นสองครับ ตอดแหครับเอาปลาน้อย ก้อยเนาะพี่เนาะ เอากางงามๆนะพี่ ไปต่อครับ โอ้โหย ดีนะพี่
ดินอยู่ดินอยู่ขาวน้อยขาวน้อย
โอ
น้อยขาวน้อย
้ โอ้โห ปวดท่อ
ขาวน้อยขาวน้อยขาวน้อย โอ้ยเสร็จ้
โอ
ยังก็ไปก็
ปวดท่อ โอ้พี่แม่นขนาดไหน มีหอยด้วยเว้ย
อ่า
ปากกะดีพี่
ก็ดีก็ดีก็ดีนัก ปลาขาวนี่ ปลาขาวมา
ก้อยเนาะพี่เนาะ
ก้อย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 
เดี๋ยวผมไปเอาถุงมา วิถีบ้านๆนะครับ ก้อยปลาขาว แต่ถ้าแดดฮ้อนไปแล้ว ถ้าได้สะเด็ดข้าวหม้อนี่พี่เนาะเผาเกลือเนาะ โอ้สะเด็ด สะเด็ดโต้ครับหรือปลาหมอเฮา นี่ของนาเลยเนาะพี่เนาะ
ของนาของนา
ปลาหมอนาเลย เผาเกลือครับหมด จวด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 ครับ ได้พี่
อ๋อ
มาแล้วโอ้
เอาแบบ action ทำนี้ได้ออกแล้ว
สวิงไปไหนวะ
ของมันบัดดีนะเปลี่ยนของปุ๊บมึงติดอย่างเดียวเลยเลย
อะไร อ่อนยังอ่อนยังโอ้เต็มปากแล้วถ้ากลัวละ ชิงหลิวไปบ้านๆนะครับ โอ้เฮงนักว่ะเฮ้ย มันยอมมาเฮ้ยพร้อม
อ๋อเดี๋ยวมันตึกทางเท้าขึ้นมา
เออ เนี่ยนะ เออ
เดี๋ยวกลับเอ็นไหมเสียเอ็นไหม
เดี๋ยว
นะมันจะผักบุ้งเนี่ย
เออ <laughs> มึงมันลูก เดี๋ยวปล่อยมันอ่อนก่อนปล่อยมันอ่อน
ก็มาถือมันนะแต่ อยู่วะน้ำกันนะบ่เฮ้ย เอาขึ้นมาถึงผักบุ้งผักแบงละ
โอ้ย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  เต็มปากจะบอกใคร
ตาใส่หัวมาแทบนิ่งแทบนิ่ง
เดี๋ยวเนอะ โอ้
แต่น้อยว่ะ
จี้มันขึ้นนะ ใหญ่อยู่ก้าดู
หมดแล้วครับอ่ะ
ยัง เอาละเล่นละ
แยกเอาไว้ ตามป๊อบเสียงมาตัน อาหารเริ่มแข็งแล้ว
ใส่โอ้ย โอ้ย
สวกบ่เฮ้ย
สำหรับปลาที่เราได้มาตะกี้นะครับเราจะนึ่งเนาะใช่ป้อม
หนึ่ง
นึ่งแบบ บ้านๆนะครับไห้ซื้อเอาหมมีอะ นึ่งในกระทะนี่เลยใส่หม้องพริกแต้
พริกแดงกระเทียม
เตรียม เหมือนน้ำจิ้มสามรสเนาะ
นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวเนาะ เดี๋ยวมาดูครับ ง่ายๆครับเมนูนี้เดี๋ยวจะมีก้อยปลานะครับ
เอาแป้งน้ำจิ้มก่อนเลยบอกเดี๋ยวค่อยให้ไอ้ พริกใจเอาพริกเก่าที่เขาซื้อมาเนาะ
เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มเอา ก็เอาต้มปลาไปก่อนล่อนึ่งไปก่อนล่อเอาก้อยมะลาดมะลุน เนาะ
เอาเกลือใส่หน่อยแช่ กับแคล
รอ น้ำเดือดแล้วครับรอน้ำเดือดเดี๋ยวใส่ปลานะครับใส่เกลือนิดหน่อย สูตรนี้ง่ายๆครับลองไปทำกันดู หนึ่งครับ ใส่น้ำพอคลุกคลิกนะครับ โอ้ สุกแล้วเนาะ
สุกละเดี๋ยวเอาน้ำออกแล้วราดน้ำจิ้ม
เรียบร้อยแล้วครับปลานึ่งเอาโอ้โห ราดน้ำจิ้มไปเลยครับ เดี๋ยวมาจิ้มกันครับผมเดี๋ยวใส่จานเนาะ อันนี้แฮมเมนูเฮาครับ ต้มปลาต้มขี้ปลาครับ จิ้นมันเฮาไปก้อยแล้วครับเดี๋ยวเฮาก้อยปลาน้อยครับปลาขาวครับ สดน้ำมันฮ้อนขมๆครับ ปลานิลตัวที่สองเฮา ใส่ลงไปเลยครับ เห็นเมนูหนึ่งครับพี่อาร์ต
ครับผม
เรียกว่าเมนูอะไรพี่
นี่เขาเรียกว่า ลาบปลาหรือว่าทางอีสานเรียกว่าก้อย
ก้อย
ก้อยปลาขาว
ปลาน้อยเนาะ
ก้อยปลาขาวน้อย
นี่เขาลาบทั้งตัวแล้วนะตะกี้ผมไม่ได้ถ่ายสักคำ เอาก้างมาต้มเนาะ
ขี้มันต้มครับ
ขี้มาต้ม ต้มขี้ปลาใส่พริกป่น
ตัวน้อย
เอาขาดท่านไปยังพี่ อูมามิอ่ะ
อูมามิ
เอา
มาละมาละ
มาใส่แล้วพี่ใส่มาละ
มาละ ผมดีขนาด
ขมจำลอม
ผมลำ
ขมกิ๊ก ลาบนี่เรายำใส่พริกลาบพริกกว่าพริกป่น
ปุ่นครับ
พริกป่นข้าวคั่วนี่
ข้าวคั่ว
น้ำปลาใส่มาใส่
ติดกันหน่อย
ใส่เกลือน้ำปลามาใส่เนาะมันจะคาวเนาะพี่เนาะ โอ้ปลานึ่งเขาเหลือก้างครับเขานึ่งเมื่อกี้ อันนี้พระเอกครับลาบหมูโคในต้มยำพะน้อย <laughs> เหมาะเอามาได้ถ่ายวิธีลาบเนาะ ลาบมีครับเหมาะ เห็นเมนูหนึ่งครับ รังสรรค์โดยไอ้แบงค์ เผาเกลือครับ ล้างเอาขี้ออกให้สะอาด โอ้โห ยังหายใจอยู่ครับ สดมากๆเลย สวัสดีครับไอ้เป็ดไอ้เต่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีครับ
แล้วไปเอาขวดมาขายนะครับ
หายหน้า หายหน้าหายตา
ลูกเดือเตาแม่บดเดียวนะครับ
ไม่เมนูนี่เอาเผาเกลือเนาะ เผาเกลือ
เกลือ
เกลือเนาะ เป้ครับจิมครับ
ครับผม
อันนี้อย่างก็ ก้อยป๋าก้อยป๋า
สูตรไหนครับ
สูตรอีสาน
อีสานบ้านทุ่ง
อีสานพาทัวร์
โอ้ยอีสานมาดู
สูตรแอดสูตรแอด ในห้อง
เหมาะครับผม
ก้อยปลาขาว ผม
ถ้าโดนลูกโดดนี่ครับคือว่า เกินคำว่าสุดยอด
เนี่ย
พอเหือเนี่ย
ขมเหรอสดน้ำสดน้ำสดน้ำ
นี่เหมาะ
น้ำต้มมันน้ำต้มมันสดสด จิ้มก่อน
อืม
เป็นไงครับ
เหมาะเหมาะไม่ใครแล้วนะ
ขอบคุณเชฟอาร์ตเชฟอาร์ตเป็นพ่อครัวใหญ่วันนี้
ไม่ใครแล้ว
หมอ แต่เจ้าเขาตอดแห่เอาปลาน้อยนะครับ นี่กับปลานิลเขา โอ้ย เป้
ครับผม
จิ้มปากครับผม
โอ้ นี่ที่ไปซื้อกลับมาครับ
โตจอมแต่เจ้าครับ
อ๋อจอมแต่เจ้า
จอมแต่เจ้าครับ
อ๋อ
จิ้มกำจิ้มกำ ระวังลวกปากเนอะ
แค่ไหนอะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ซื้อเครื่องคูต้ามา10,000
โอ้
มันหมุนเกียร์เห็นหรอมันหมุน
เหมาะเหมาะ
ไหนล้างของเทพเลยอ่ะ
หัวเนี่ยผมเมาแล้วผม
แก้วมีไหน โอ้
ป๊บเลยนะหามันเหลว
ฝากกดไลค์กดแชร์กับ และกด Subscribe ให้กับช่องไปเอาปลากินช่างเกมด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมอครับผมหมอครับผมสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณเชฟปอมไอ้แบงค์พี่อาร์ตแล้วก็ไอ้บิ๊กครับ
ดูชิ้น ไอออกไปอุ้ย
โอ้หมอได้
หมอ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 
เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์กันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปหมูเฮานะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ